อ่าอีกหนึ่งเรื่องราวที่อยากเชิญชวนกันนะคะรัฐบาลเชิญชวนติดตามรายการ The Face Top Model ค่ะผลงานความร่วมมือของคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์นะคะและกรมประชาสัมพันธ์นั่นเองทางด้านของนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะท่านได้เปิดเผยค่ะตามที่รัฐบาลได้ดำเนินโครงการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศเพื่อสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจและก็ยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนซึ่งล่าสุดค่ะคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติร่วมกับกรมประชาสัมพันธ์ได้จัดทำโครงการ The Face Top Model เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนและประชาชนมีที่มีอายุระหว่าง สิบแปดถึง สามสิบ ปีก้าวสู่อาชีพนายแบบนางแบบระดับนานาชาตินะคะถือว่าเป็นอีกมิติหนึ่งค่ะสำหรับโครงการนี้ได้เปิดรับสมัครไปตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และได้มีการดำเนินการคัดเลือกผู้สมัครในระดับ สี่ ภูมิภาคที่จังหวัดขอนแก่นเชียงใหม่สงขลาและกรุงเทพมหานครในช่วงวันที่ สี่ ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาซึ่งก็มีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจากหลากหลายสาขาในอุตสาหกรรมแฟชั่นรวมเป็นผู้ตัดสินนะคะซึ่ง
ค่ะ
ก็มีผู้ที่ผ่านเข้ารอบเนี่ยจำนวน ห้าสิบสอง คนนะคะหลังจากนี้ก็จะเข้าสู่ ที เอฟ เอ็ม Academy นะคะที่เข้ารับการอบรมแล้วก็สำหรับ Thai Face Top Model เนี่ยจะออกอากาศในรูปแบบเรียลิตี้โชว์ทางสถานีโทรทัศน์
ค่ะ
NBT แล้วก็ช่อง YouTube Thai Face Top Model ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาห้านาทีถึง สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีค่ะ
ค่ะ ก็ติดตามรับชมกันได้นะคะ
ค่ะ
กิจกรรมดีๆแบบนี้กันค่ะ